ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่น้องแอ้มชลธิชา มื้อนี้เฮากะมางาน ปัจฉิมโรงเรียนชานุมานวิทยาคมพี่น้องโรงโรงเรียนที่น้องแอ้ม เป็น เรียนอยู่ประจำ มื้อนี้เพิ่นก็เป็น เป็นการจบม หก เนาะ รับปริญญาบ่ รับปริญญาม หก หรือว่า อ่าจบม หก เหรอพี่น้องผมก็บรรยายบ่ถูก <laughs> อันนี้คือบรรยากาศ ในโรงเรียน เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ มากัน เกือบทุกคนพี่น้อง เอฟ ซี จากฝั่งเราก็มา แม่หงและก็แม่แม่อีกหลายคน อันนี้คือบรรยากาศ นักเรียนเพิ่น ออกมาถ่ายรูปร่วมกัน ออกมาแล้วแต่ว่าน้องแอ้มชลธิชายังไม่ออกมา มาจอบนานแล้วแต่ว่าน้องลูกสาวยังไม่ออกมา <laughs> อันนี้ก็คือ เอฟ ซี น้องแอ้มชลธิชามารอดนแล้วพี่น้องมารอดนแล้ว นำทีมโดยแม่เล็กแม่น้องแอ้มชลธิชา <laughs> เจ้าภาพพี่น้องเจ้าภาพ ตอนนี้เขาก็ล่อน้องแอ้มออกมาจากห้อง ห้องประชุมต่างหลาง อ่าซื้อแปรคอยก็แปรยากแปรบอกกันได้พี่น้อง ห้องประชุมต่างหลาง จักแปลว่าจังใดดอกต่างหลางก็ได้ ส่งต่างหลางซาตาตั้งล่างหมด อันนี้ ตอนนักเรียน มาถ่ายรูปร่วมกันพี่น้องถ่ายรูป เนี่ยแม่เพนถือช่อดอกไม้อันใหญ่มารอให้กำลังใจลูกสาว บรรยากาศในงานโรงเรียนชานุมานวิทยาคมพี่น้อง เด็กๆทุกคนน่ารักมากเลยครับ จบม หก กัน บรรยากาศในโรงเรียน แต่ว่าลูกสาวเรายังไม่เห็นออกมาเลย <laughs> น้องแอ้มชลธิชายังไม่เห็นออกมาเลยพี่น้อง เอ้ยตกใจอีกแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ยตกใจเบิด <laughs> นักเรียนก็ทยอยออกมาเดินออกมาทีละคนทีละคนพี่น้องแต่ว่าน้องแอมยังบ่เห็น
ปล่อยแล้วเนาะปล่อยเป็นท่าแล้วมันทุ่มให้อย่างนั้น เออ
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ ความสุขชื่นมื่น ลูกหลานจบม หก พ่อพ่อแม่แม่มาแสดงความยินดี โอ้ย <laughs> จุดพลุอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้แม่เพ็ญกำลังซื้อ ช่อดอกไม้ล่อ มอบให้ลูกสาวน้องแอมชลธิชา
ใช่แล้วไม่ใช่ละ
ยังบ่ออกมาอยู่
อ๋อแต่งเหือง
เออ เอาขึ้นในมงกุฎบาดนี้ ฮะ
พี่ชัยพี่ชัยเขาซื้อมงกุฎให้พี่เขาเด้อ
<laughs>
เลิก
ว่ามันว่ามันซื้อมาใส่ให้เจ้าของ
นี่ยันมาที่ภาคเหนือก่อน
อุ้ยหลายคนเลยเนาะยังหน่อยจบใหม่เนาะ
แก้ม มาไม่ทันเพื่อน
ไม่ไป
ของให้แล้วลูกของให้แล้ว
ไม่งานแล้ว
เว้ย <laughs> ยิ่งอีกแล้ว
จะไทยแล้วไปหลังมา ที่อยู่เลย
เออเหลือแต่
เรื่องนี้เลย
เออเหลือแต่
ตรงไหนอยู่ โอ้ยน้อยเดียวหนึ่ง
จะทาเอาของชลธิชาออกมาเอาเป็นช็อตเป็นช็อต
บอกอีหยังนี่
ของใครเนี่ย ของไตเติ้ลเหรอ ของลุงอ้วน
รูปรูปเมียงมานี่ มนุษย์ต่างดาวบ่
เนี่ย
น้องชายมันซื้อมงกุฎมาให้ <laughs> อ่าบ่แม่นสิเป็น สองพัน คนพุ่นบ่นี่ ย่างหมอนี่ออกมาเลย
ก่อนจะจ่าย
มันอ่อนแห้งอีหลี
ลืมมาเปิดกล้อง
คนตามมันข้างแล้วมันก็ล่นบ่วะ
บรรยากาศในโรงเรียนพี่น้องคนหลายครับ มาให้กำลังใจลูกหลาน เป็นเรียนจบม หก โอ้ย <laughs> จุดอีกแล้ว
ตกใจแต่เวลาจุดนี่ละ
เราก็รอคอยต่อไป รอต่อไปพี่น้อง ตอนนี้น้องแอมก็ยังไม่ได้ออกมาจากห้อง
เดี๋ยวมันบอก กับมือนี้ด้วย อ๋อไม่เลยเหรอ อ๋อ
ชุดนี้ก็ยังไม่ออกมายังไม่เห็นน้องแอมออกมา เราก็รอต่อไป บรรยากาศคนหลายแห่งพี่น้อง เล็กหน่อยจบหลายแห่ง
หวาไม่รัดอยู่ใส่
โอ้ย <laughs> มาแล้วลูกสาวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชลธิชามาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอ่า
มาแล้วพี่น้องลูกสาวลาออกมาแล้ว
ยังครับ พ่อพ่อครับผมขอแป๊บนะครับแป๊บเดียว
มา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  ไม่หกทับผมก็หลายเลย
หมายถึงเบียดเข้ามาข้างในหน่อยครับ
เบียดเบียดซ้อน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 ไหล
ซ้อน
หมดไหม
แคบมาข้างในหน่อยอีกครับได้อีกไหมครับ
น้อง น้องถ่ายเสร็จอย่าเพิ่งให้แยกนะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาถ่าย ให้น้องก่อนให้น้องก่อน
ทางนี้ค่ะตรงนี้
ทางนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะกล้องนี้
นี่ลิฟต์ไลน์อยู่นี่เออ
อันนี้ค่ะ
มองกล้องนะคะสามสองหนึ่ง ยิ้มค่ะหนึ่งสองสาม
พี่ครับอ้าว เอานะครับพี่ครับ
เอาเอาเลยพี่
กล้องนี้นะคะ
พ่อเป้พ่อเป้พ่อเป้ขอลบหน่อยครับ หนึ่งสองสามเย้
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
ค่ะถิ่มคุณได้อยู่เลยแล้ว
โชคดีนะครับ
เฮ้ย
บรรยากาศในโรงเรียนพี่น้องคนเล็กหน่อยจบหลายครับปีนี้ อันนี้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่น้องแอมมาให้กำลังใจถือช่อดอกไม้คนละช่อละช่อ อันนี้พ่ออั๋นครับ อันนี้น้องฝนอันนี้แม่จิต แล้วก็แม่เพน แม่งาน คนสวยตลอดงาน แม่เดี๋ยวถ่ายรูปคลิปคู่กัน
เห็น
เล็ก
ไม่มันติดไม่มันติดเขาป่ะพี่ ไม่ติดใช่ไหม ติดป่ะ
ติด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 
ไม่ติดเขาหรือเปล่า
ติดติด อันนี้แม่หงนะครับเดินทางมาจากสปปลาว อันนี้น้องนัทเดินทางมาจากจังหวัดตราด อันนี้
ตอนไหลยิ้มมันหวาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ยายจอยมาให้กำลังใจหลานสาว อันนี้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาให้กำลังใจน้องแอมเยอะมากครับวันนี้ อันนี้แอดมินสิงห์สองฝั่ง พี่ชัยยืนอยู่ข้างหลัง มากันครบเลยวันนี้ บรรยากาศ บรรยากาศได้นา บรรยากาศได้งานโรงเรียนชานุมานวิทยาคมพี่น้อง มีคณะอาจารย์ สอนน้องแอมชลธิชาพี่น้อง คณะอาจารย์ผู้โรงเรียน ชานุมานวิทยาคม นี่ครับคลิปบรรยากาศในโรงเรียนชานุมานวิทยาคม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเขาจังมา อ่าพอกันไหมในคลิปหน้า สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ คลิปหน้าจังพอกันไหมพี่น้องคลิปตอนน้องแอมรับช่อดอกไม้จากพ่อพ่อแม่แม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งคลิป เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ